หลังเลิกงานก็มาเยี่ยมหน่อยนะคะ พอดีพี่ปลูกทุเรียนเพิ่มไปอีกหนึ่งชนิด <laughs> ไม่ได้ตามกระแสนะ แต่มันแพงจริงๆ ถ้ามันเป็นลูกให้กินได้ก็ดีนะคะ มันต้องเป็นได้ เดี๋ยวเราลองดูกันเนาะ มาลุ้นช่วยกันนะคะ พี่ปลูกลงไปประมาณสองเดือนมั้งเนาะ นี่ไงก็มียอด แตกยอดนะคะ โอ้โห แดดจ้ามากเลยภายในวันสองวันเนี้ย นี่ไง ก็มียอด คือสองเดือนนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงพฤษภาคม ค่ะ อืม มาเยี่ยมเขาก็มาอัปเดตหน่อยนะคะ ว่าเขาสบายดีไหม คือ นี่คือสแลนนะคะ บังแดดให้ ก็เพราะว่าแดดจ้าเกิน นี่แหละค่ะ คงจะไม่เดินไปไกลหลายต้นนะ เพราะว่ามันร้อน <laughs> ร้อนมากนะคะ อยู่ตรงนี้ละกัน ขอต้นนี้ต้นเดียวนะ มาดูความคืบหน้านะคะ หลังจากสองเดือน นี่ไง แตกยอดได้ก็ประมาณนี้ละค่ะ นี่ เดิมทีเขาจะอยู่แค่ใบแก่ๆ ตรงนี้ ส่วนยอดเขา อืม ก็ ถ้าแตกยอดนี่แสดงว่ารากของเขาเริ่มเดินนะคะ ไม่ใช่ผู้ชำนาญนะคะ แต่ว่าตามคนแนะนำ <laughs> นี่ ตรงนี้ โอ้โห พูดถึงยอดขนาดนี้ก็ถือว่าแตกใบอ่อนและยอดเยอะอยู่นะคะเนี่ย ภายในสองเดือน แต่ว่าซื้อต้นสูงมาแล้วนะคะ ต้นก็ประมาณ ประมาณ แปดสิบเซนเนาะ ไม่ถึงร้อย เออ ห้าสิบนะคะ ต้นประมาณห้าสิบเซน อืม มาชมทางนี้หน่อยสิ เห็นไหมคะ ยอดอ่อนกำลังทำหน้าที่ เสริมทับให้กับต้น ทุเรียนเนี่ย เท่าที่ทราบเนาะ พี่ก็ไม่ใช่คนชำนาญแต่อยากจะปลูก แล้วก็อยากจะดูพัฒนาการความคืบหน้า ว่าที่เราทำไปมันจะได้ผลหรือว่าได้ใบ เอ่อ แต่ใบนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สงสัยต้องปรึกษาหลายท่านนะ เพราะว่าดูจากใบแล้วเขายังไม่ ไม่สดใส เอ นี่ค่ะ แตกยอดมาแล้ว ต้นอ่อน ชมต้นเดียวไปก่อนนะคะ ใครที่ปลูกก็มาแบ่งปันกันนะ ขณะนี้ก็ใกล้ห้าโมงแล้วนะคะ แต่แดดจ้ามาก อืม ปลูกไว้ก็ประมาณกี่ต้นนะ สิบ สิบห้าต้นนะคะ อืม โอเคเลย จัดว่าก็โอเคอยู่นะ โอเคคืออะไร <laughs> ก็พอใจนะคะ พอใจในระดับหนึ่ง ทีนี้จะลุ้นร้อนลุ้นหนาวไปช่วงไหนกัน ก็ต้องไปดูกันเรื่อยๆ เพราะว่าพี่เขาก็แนะนำมานะคะ บางคนบอกว่าของพี่เขาท่วมหัวแล้วก็ยังตาย อ้าว เออ เจออากาศหนาวตาย อันนี้ของคนอื่นนะ พี่ก็ใจตุ้มๆต่อมๆ ขอนะคะ อย่าตายนะ <laughs> เอาละ หนึ่งต้นนะคะ เช้าวันนี้ คือสังเกตที่ลำต้นนะคะ ไม่ใช่เช้าสิ เย็นวันนี้ ลำต้นที่เลือกมาก็คือต้นที่เขาสูงพอสมควรแล้วนะคะ อายุเยอะก็เลยไม่ขอซื้อต้นเตี้ยหรือเล็กๆ <laughs> กลัว กลัวจะไม่ทันกิน <laughs> นี่เลยนะคะ ก็ซื้อมาลุ้นทุกอย่างแต่น้อยหน่าได้กินแล้วนะคะ นี่ น้อยหน่าอร่อยมากเลยค่ะ เป็นน้อยหน่าหนัง แต่ตอนนี้ก็มาลุ้นต่อคือทุเรียน อ่ะ แพลนไปอีกนะคะ แพลนให้เห็นอีกว่ารกขนาดไหน อืม ต้นเดียวไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้นอื่นๆก็ไม่แตกต่าง ก็ปลูกในเวลาเดียวกัน เขาก็จะโตพร้อมๆกัน ห่าง เก้าถึงสิบ เมตรไหมนะ แปด เมตรนะคะ แปด เมตร อืม ก็ยังสนใจอยู่กับต้นเดียวนี่แหละ <laughs> ไป ไปไกลก็ร้อน <laughs> โอเค นี่ไง เออ อัปเดตกันนะคะ เดี๋ยววันหลังต้นนี้เราจะมาดูอีกเนาะ โอ้ เราต้องลุ้นหลายๆฤดูกาล อืม เอาละค่ะ ให้ชมแค่นี้ก่อน หวังว่าคงจะได้ทานทุเรียนนะคะ ว่าแล้วเย็นนี้ต้องไปหาทุเรียนสักกล่อง สวัสดีค่ะ